มาแล้วจ้า คาราวานแจกทองครึ่งล้านกับแคมเปญโชคสองชั้น ได้ทั้งบ้านได้ทั้งทอง บ้านสารินและห้างทองวารินเยาวราช แจกจริง ทองคำแท้กว่าครึ่งล้านบาท แจกทองคำแท้ให้คนจองบ้านสารินในเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณเวฟเจ้าของห้างทองวารินเยาวราช และเป็นเจ้าของไอเดียสร้อยคอมังกรทองคำแท้ หนัก สี่ร้อยห้าสิบหก บาท มูลค่ากว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท และเป็นร้านทองที่กำลังมาแรงในอุบลตอนนี้ค่ะ อยากถามหน่อยค่ะทำไมถึงร่วมมือกับบ้านสารินในการแจกทองครั้งนี้คะ
ผมมองเห็นว่าหมู่บ้านสารินนะครับเป็นหมู่บ้านที่มีคุณภาพแล้วก็มีชื่อเสียงมาอย่างเนิ่นนานแล้วนะครับแล้วผมมองว่าการลงทุนในบ้านเนี่ยกับการลงทุนในทองคำเนี่ยเป็นลักษณะเดียวกันคือมีมูลค่าเพิ่มขึ้นแม้กาลเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็การที่เราซื้อบ้านเนี่ยแล้วก็ได้ทองด้วยเนี่ยถือว่าเป็นการได้โชคสองชั้นเลยนะครับคือได้ทั้งบ้านแล้วก็ได้ทั้งทองด้วยนะครับแล้วเราเองเนี่ยหมู่บ้านสารินกับห้างทองวารินเยาวราชนะครับมีจุดประสงค์เดียวกันก็คืออยากจะส่งมอบสินค้าที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าทุกท่านครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ทางบ้านสารินเลยนำเงินกว่าครึ่งล้านบาทมาเพื่อซื้อทองไปแจกให้กับลูกค้าที่จองบ้านสารินในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ใครที่ยังไม่จองบ้านต้องรีบแล้วนะคะ มิถุนายนนี้แจกทองทุกวัน แจกหมดปุ๊บจบเลย